มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวโซเชียลเดือดค่ะ หลังซาร่า บอกไม่อยากให้บุตรได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หลังจากที่เพจดังได้เผยแพร่ภาพของซาร่ากับประโยคชวนให้พูดถึงอย่าง ไม่ใช่โตมาบุตรเป็นพนักงานออฟฟิศได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำเอาพนักงานออฟฟิศถล่มเดือดนะคะ พูดเกือบดี แต่ดูถูกคนอื่นแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ เพจทฤษฎีนิวส์มีผู้ติดตามล้านกว่าคนได้เผยแพร่ข้อความที่พูดโดยสาวซาร่า คาซิงกินีนะคะ ครั้งเมื่อให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง โรงเรียนของบุตร ความว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากซื้อสังคม ซื้ออนาคตให้บุตร ไม่ใช่โตมาบุตรเป็นพนักงานออฟฟิศได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งมีการพูดถึงอย่างมากมาย โดยมีการเผยแพร่แล้วก็คอมเมนต์กว่าหมื่นครั้งค่ะ ในการสัมภาษณ์เมื่อปี หกสิบ ในตอนนั้นชาวโซเชียลพูดถึงสาวซาร่านะคะไม่แพ้กัน จนภายหลังนะคะ สาวซาร่าเองถึงกับออกมาชี้แจงว่าตนไม่ได้มีเจตนา ที่จะดูถูกใครเลยนะคะ เพราะทางครอบครัวของซาร่าเอง เขาก็เป็นพนักงานทำงานออฟฟิศสตาร์ทที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหมือนกันค่ะ ซึ่งชีวิตป้าป้าเราลำบากตั้งแต่เล็กๆค่ะ ซึ่งตนนั้นมองเห็นว่าถ้ามีช่องทางให้เลือกแล้วก็น้องเรียนเก่งเรียนสูงจบมาทำงานดีมันก็ดี และตนนั้นอยากจะขอโทษแล้วก็รู้สึกเสียใจ ทำให้หลายคนกระทบความรู้สึกกัน เรารู้สึกไม่สบายใจ ที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด เจตนาลึกๆของซาร่าไม่คิดจะดูถูกใครอยู่แล้วค่ะ พูดได้เลยนะคะว่าเป็นประโยคฮิตข้ามปีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคราวนี้ประโยคที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนหลายคนเดือดดาล ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่า หมื่นห้าพัน แล้วไง ดูแลบุตรดูแลครอบครัวได้ก็แล้วกัน และนี่คือคอมเมนต์ของชาวโซเชียลนะคะ อย่างไรก็ตามคำพูดของซาร่าทำเอาหลายคนไม่พอใจจนเป็นกระแส ให้พูดถึงทั่วโซเชียลอยู่ในขณะนี้ค่ะ ขอขอบคุณทฤษฎีนิวส์และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ